สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างนบครับจากรุ่งเจริญพาณิชย์ครับ มาสอนเทคนิคการล็อกลูกปืน หลายคนบ่นว่าลูกปืนทำไมแตกบ่อย ซื้อมายี่ห้อไหนก็ไม่ทน แป๊บเดียวก็แตก แป๊บเดียวก็เปลี่ยนครับ เทคนิคง่ายๆคือวิธีการล็อกหินล็อกลูกปืนนะครับ ล็อกให้มันถูกด้าน ถูกวิธีมันก็จะใช้ได้นานครับ สมมติว่าตัวนี้เป็นลูกหินเราครับ ลูกหินสีข้าว ลูกหินลงสี แล้วลงเครื่องเราหมุนมาด้านนี้ครับ มาด้านนี้ละตอนนี้เวลาล็อกลูกปืนทุกลูกนะครับ ต้องหันหน้ามา ด้านนี้ด้านเดียวนะครับ เนี่ย ตัวล็อกเนี่ยทุกลูกครับ หันมาด้านนี้ครับ แล้วลูกปืนเราจะไม่คลายออกถึง ถ้าเกิดเราหมุนผิดด้านปุ๊บเนี่ยลูกปืนเราจะคลายออก ถึงเราจะพับปิ้นไว้ก็ตาม มันก็จะสามารถคลายออกได้ แต่ถ้าเกิดเราหมุนถูกด้านปุ๊บเนี่ย มันจะหมุนแน่นเข้าไปเรื่อยครับเนี่ย ถ้าเกิดใส่ทางด้านนี้ปุ๊บเนี่ยลูกปืนเราก็จะหมุนนี้แน่นเข้าไปเรื่อยครับไม่มีการคลายออกแน่นอนครับรับประกัน ถึงลูกปืนแตกสลิปก็ไม่หลุดครับ ถ้าใส่ถูกด้านครับ ขอบคุณครับ